สวัสดีครับผมขอบคุณมากเลยที่เปิดบ่อมาให้เยี่ยมชมนะครับ แล้วก็ได้มาทำคลิปตรงนี้นะครับ ก็หลังจากที่ผมพอรู้ว่าพี่โอมได้ลองใช้ของผมเนี่ยผมก็อยากจะมาถามประสบการณ์คนใช้นะครับ ว่าใช้แล้ว เป็นยังไงนะครับ ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมขอถามก่อนละกันว่าพี่ชอบตัวไหนที่สุดครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวโปรไบโอติกนะครับ ก็เอาไว้สำหรับกันเชื้อโรคแล้วก็ทำให้ปลา สำหรับไว้ตอนที่จะ condition ปลาก็จะมีน้อยแล้วก็เติบโตได้ไว ตามพันธุ์ที่ไซส์ที่เราจะต้องการนะครับเป็นไงที่ใช้แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับผม
คือ ตัวนี้เนี่ย หลังจากใช้แล้วรู้สึกว่า เวลาเราไป ปิดท่อที่บ่อเสียนะครับ
ครับผม
จะรู้สึกว่าโดยเฉพาะท่อวอเทค
ครับ
น้ำมันจะมีความสกปรกน้อยลง
ครับ
จากเดิมที่เมื่อก่อนที่ยังไม่ได้ใช้ตัวนี้เวลามี
ครับ
ขึ้นมาแต่ละครั้งเนี่ยคือ
ที่ปลาน้อยลง
การที่ปลาจะน้อยลงน้ำจะดูแล้วมันใสขึ้นแล้วดูสกปรกนิดเดียว
ครับผม
มันไม่ได้พลิกคว่ำ ตอนที่ยังไม่ได้ใช้
ครับผม แล้วส่วนไซส์ปลาที่เห็นผลบ้างไหมครับว่า
คือ ปกติ ที่เลี้ยงปลามา หลังๆเนี่ยก็
ครับผม
คือปลามันก็ไม่ค่อย แข็งแรงหรือว่ามันก็อ้วนกันอยู่แล้วอาจจะเป็นเพราะผมให้อาหารเยอะ
ครับผม ครับผม
ด้วยหรือเปล่าหรือว่าอาจจะกินอาหารแบบ
ครับผม
อาหารนิดหน่อยอะไรประมาณนี้
ครับผมครับผม
ครับ
อ่า แล้วตัวนี้จริงๆแล้วก็ จริงๆมันหาคนใช้ยากนะก็คือโดยคนที่จะเลี้ยงใช้ตัวนี้จริงๆอ่ะมันต้องเป็นพวกคนขยันตั้งใจเลี้ยงแบบที่มานั่งผสมอาหารปลาซึ่งสมัยเนี้ยบอกเลยว่าหาน้อยมาก ยิ่งเป็นผู้เลี้ยงที่เลี้ยงและขายเองอ่ะเขาไม่มีเวลามานั่งทำเหมือนพี่โอพี่ติ๊กเพราะพี่โอพี่ติ๊กรู้จริงๆส่วนมากเดินสายประกวดอยู่แล้วเนาะ <laughs> ใช้คำนี้อ่ะ ผมไปอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะทุกที่ก็เจอที่เหมารางวัลกันอยู่สอง
อ๋อ
เหมารางวัลอยู่สองคน
ไม่นะ
คู่สามีภรรยาเหมารางวัลกลับบ้านตลอดนะครับ ครับทีนี้ผมสอบถามตัวอื่นเพิ่มนะครับอย่างจุลินทรีย์ที่ใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ
คือตัวนี้เนี่ย ถ้าตอนที่ผมใช้นะใช้ตอนที่
ครับผม
น้ำกรอง
ครับผม
น้ำกรอง น้ำกรองปุ๊บเรามาเติมน้ำเต็มเวลาระบบ
ครับผม
เราก็จะเติมตัวนี้เพราะว่า
ครับ
หลังจากที่จุลินทรีย์มันถูกละล้างในระบบกรองออกไปเนี่ยสามารถเติมตัวนี้วิ่งกลับมา
ครับผม ครับผม
ทุกครั้งที่เราล้าง
ครับ
ก็คือมันจะทำให้ จุลินทรีย์มัน กลับมาอยู่ในสภาพเดิมที่มันเคยมีอยู่ในเวลารวดเร็ว
ครับผม ครับผม
ครับ
เป็นบ่อที่มันเรียกว่าเป็นบ่อคนที่ตั้งใจเลี้ยงนะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องน้ำอยู่แล้วนะ
ใช่ใช่ครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้ตัวนี้ด้วยเนี่ย
นะครับ
โดยเฉพาะถ้าเราเลี้ยงปลาบ่อมันจะมีบ่อไหนที่ผมเลี้ยงปลาแน่นๆหน่อย
ครับผม
คือตัวนี้มันก็จะ ช่วยได้พอสมควรเลย
ครับผม
จะทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยน้ำมันไม่ได้ สกปรกเหมือนกับ ไอ จะทำให้น้ำไอ้ปลาที่บ่อที่เราเลี้ยงปลาเยอะเนี่ยทำให้น้ำมันดูดีเหมือนกับบ่อที่เราเลี้ยงปลาน้อย
ครับ ครับผม โอเคครับขอบคุณมากเลยพี่อ่ะเดี๋ยวมาลองส่วนตัวนี้ตัวสีฟ้าก่อนแล้วกัน
ครับ
สีฟ้าเนี่ยจริงๆแล้วเห็นเราได้คุยกันนอกรอบมาก่อนว่าพี่อาจจะไม่ค่อยได้ใช้
ครับ
เพราะว่าบ่อเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้โดนฝุ่นโดน อะไรเท่าไหร่นะเป็นบ่อที่เราอยู่บ้านของเราเองนะครับก็ตัวเนี้ยแล้วพี่ใช้แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
คือตัวเนี้ย ว่าอาจจะลักษณะ จากที่ผมอ่าน
ครับ
ที่เขียนเนี่ยคือเหมือนกับว่า
ครับ
มันช่วยทำให้ น้ำที่มันขุ่น
ครับ
น้ำที่มันมีตะกอนต่างๆลอยอยู่เนี่ยมันใสขึ้น
ครับผม
ในเวลาสั้น
ครับ
ซึ่ง ถ้าผมแนะนำ เอาที่เห็นผลนะที่เคยใช้
ครับ
ส่วนมากก็คือเราเวลาเราล้างกอง
ครับ
วันแรกที่เราล้างเนี่ย น้ำมันขุ่น
ครับผม
เอากรอกน้ำเนี่ย แต่ก็เอาวันเนี้ย เติมเข้าไป
ครับผม
แล้วเดี๋ยวพอเช้ามาเนี่ย น้ำก็จะรู้สึกว่ามันจะกลับมาใส
ก็
ดีขึ้นเลย
ครับก็ขอบคุณมากเลยพี่
ครับผม
ครับตัวสุดท้ายแล้วกันนะพี่ตัวนี้เป็นตัวที่พี่กำลังลองใช้อยู่
ครับ
กำลังลองใช้อยู่เพราะว่าพี่เพิ่งได้จากผมไปไม่นาน
ใช่
นะครับเป็นสินค้าตัวใหม่ของทางเรา ตอนนี้ก็อาจจะยังไม่เห็นผลอะไรใช่ไหมครับหรือว่า
คือไอ้ตัวเนี้ย มันเป็นแค่แร่ธาตุ
มันพูดขึ้นมายาก
แต่ผมเอามันดูได้ตายาก มันไม่สามารถจะแสดงออกจากอาหารได้เห็นไม่โตหรืออะไรได้แต่สิ่งที่ผม
ครับผม
เคยเจอมานะ คือ เราเลี้ยงปลามาเนี่ยปลาบางตัว มันมีอัตราการโตที่เร็วมาก
ครับผม
เร็วมากจนบางครั้งเนี่ย โครงสร้างของมันมันชัดเจน
ครับผม
แต่มันไม่ทันกับน้ำหนักตัวที่มันเพิ่มขึ้น
อ่า
คือทำให้แบบ ปลาตัวมัน หลังมันโก่ง
วัดคอ อ่า
ตัวมันแอ่น
ครับผม
ซึ่ง พอผมมาอ่านดูตัวนี้เนี่ย มันมีแร่ธาตุ
ช่วยลดกระดูกครับ
มี แคลเซียมมีเข้ามา
ถูกต้องครับ
ผมก็คิดว่าตัวนี้ มันจะทำให้ เข้ามาช่วย
ครับผม
ปัญหาตรงนี้ถ้าใครแบบ ที่เลี้ยงปลาแบบอยากจะให้มันโตเร็วๆอาหารเยอะๆกิน
ครับผม
ทั้งวันทั้งคืนอะไรเงี้ยผมว่าตัวเนี้ยมันน่าจะเกี่ยวกับเพราะว่าจะทำให้ปลาเราอ่ะมันไม่โต
ครับ โอเค ขอบคุณมากเลยก็วันนี้เรามาได้ความเห็นของผู้เลี้ยงชั้นนำของประเทศไทย <laughs> คนหนึ่งนะครับว่า ตัวนี้เห็นยังไงตอนที่เห็นผลแล้วจริงๆเดี๋ยวผมอาจจะมาขอสัมภาษณ์พี่โอพี่อีกรอบนึงนะครับว่าตัวนี้ใช้แล้วเป็นยังไง
ได้ ได้
หรือยังไงฝากพี่ฝากผู้เลี้ยงหน่อยนะครับว่าเลี้ยงให้สนุกสนานอะไรยังไงหรือ อะไรบ้างครับหรือว่ามีความเข้าใจในบ่อปลา
จริงๆแล้ว เลี้ยงปลาเนี่ย มันต้องถ้าเราจะให้สนุกเราต้องขยัน ขยันเนี่ยเอาง่ายๆนะเอาเนี่ยตัวเนี้ย ถ้าขี้เกียจเนี่ย
ครับ
จะใช้มันจะรู้สึกว่าไม่เห็นผล
ก็คือเอาใจใส่ ปลา
อย่างผมเนี่ย เวลาผมจะ เติมอาหารเติมเครื่อง
ครับ
ผมก็จะซื้ออาหารให้ปลา
ครับ
ก็ใช้ตัวนี้
ครับผม
ใส่เข้าไป แล้วจะรู้ว่าโอเคมันสิ่งที่เรา นั่ง ไปนั่งผสมนั่ง ทำกับมันเนี่ยมันได้ผลกลับมาที่
ถ้า
คุณค่าของความเหนื่อย
ครับผม
ก็เลย อยากแนะนำให้ใช้ตัวนี้ ก็ ถ้า เราใช้ ในผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็นของวิสานก็ดี
ครับ
หรือของ
ได้ดี
แบรนด์อื่นก็ดีแต่ถ้าเราใช้มัน ให้ถูกกับเขา
ตามความเข้าใจ
ตามความเข้าใจ
ตามโดสนะครับ
ตามโน้ตของเขา นอกจากการที่ให้อาหารปลาล้างคลอง แค่นั้นเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยการเลี้ยงปลาด้วยตัวเองเนี่ยมีอะไรที่มันสนุกและให้น่าค้นหา
ครับผม
มากกว่า
ก็ยังไงก็ต้องรบกวนที่ท่านด้วยนะครับเดี๋ยวก็ขอบคุณมากนะครับที่
ครับผม
ให้มาให้สัมภาษณ์ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับ ต่อไป
WIZARD เวทมนต์แห่งสายน้ำ